สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อวานใครอยู่ใน Bravo Telegram แล้ว TP ตามแผนกันบ้าง โอ้โห บอกเลยว่าจุดที่ให้เข้าเนี่ยนะคะที่ 1950 เป๊ะมาก แตะปลายไส้แล้วแบบขึ้นไป TP 800 จุด 1,000 จุด แป๊บเดียวภายในไม่ถึง 5 นาทีเก็บกำไรสบายใจนอน ใคร TP บ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะว่า TP นะคะ นั่นแหละนะทุกคน แล้ววันนี้นะคะเราจะเทรดยังไงต่ออยากรู้ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงต่อ มาดูกราฟกันเลยค่ะ ทุกคนและนี่นะคะก็คือกราฟณปัจจุบันของทองคำเลยนะคะ เดี๋ยวขอย้อนอดีตนิดนึงนะทุกคน ขอพาทุกคนไปดูใน time frame 4 ชั่วโมงก่อน จุดที่เราเทรด buy กันเมื่อวานนะคะ มีใครจำได้บ้าง ตีเส้นให้ทุกคนเห็นชัดเจนก่อนนะคะ นี่ 1950 อยู่ตรงนี้นะคะ มีอะไรอีกคะ มีแนวรับที่ 1940 ใช่ไหมคะ 1940 อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะคะ อ่ะ อยู่แถวๆนี้นะคะ จุดที่เรารอเทรด buy กันนะคะ ซึ่ง demand เนี่ยที่เคยตีไว้ให้ทุกคนนะคะ คือ demand ตรงนี้ เห็นไหมนะคะ เห็น demand ไหมคะ นี่ rally base rally นะคะ แล้วก็มีแนวรับที่แข็งแรงที่ 1950 นะคะ จุดนี้ค่ะก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราตัดสินใจในการเข้าเทรด buy นะคะที่ 1950 แต่ทุกคนจำได้ไหมนะคะจำที่ฟิล์มพูดเมื่อวานได้ไหมคะอ่ะพอเรามาดูใน time frame 1 ชั่วโมงเราเห็นอะไรนะคะ นี่สิ่งที่เห็นนะคะก็คือราคาเป็นยังไงคะ เด้งขึ้นมาแต่ไม่ชนะ swing high ก่อนหน้า เห็นไหมเด้งขึ้นมาไม่ชนะ swing high ก่อนหน้านะคะ จริงๆตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะ ที่เด้งจาก 1970 ก็เด้ง 1960 ก็เด้ง แต่ไม่ชนะ swing high ก่อนหน้าสักที เพราะฉะนั้นก็เลยมีมุมมองว่า เฮ้ย ราคาเนี่ยอาจจะลงต่อก็ได้นะคะ แล้วก็ลงมาจริงๆ ทุกคนเห็นไหมนะคะ ซึ่งจุดเนี่ย 1960 เมื่อวานนะคะ ที่เป็นแนวรับเดิมใช่ไหมคะ ที่เป็นแนวรับเดิม 1960 ก็เด้งเหมือนกัน แต่จุดนี้ฟิล์มไม่ได้confirm สัญญาณเทรดให้ใน Telegram นะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีความรู้ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าเราจะไปเก็บกำไรตรงไหนนะคะ ซึ่งนักเรียนของเราเนี่ยได้ buy กันมานะคะ แล้วก็นี่นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันเด้งขึ้นมา 800 จุดนะคะ ฟิล์มจะพามาขยี้พฤติกรรมให้ทุกคนดูนิดนึง ไปใน 30 นาทีนะคะ เอาจุดแรกก่อนนะที่ 1960 ขอตีเส้น 1960 ปึ๊บ จุดนี้ <coughs> จุดนี้นะคะ เป็นจุดแรกที่นักเรียนของ Bravo เนี่ยเรา buy กันขึ้นมานะคะ ด้วยมันมีพฤติกรรมทอง ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ดูไลฟ์หน้าเพจเมื่อวานนะคะ ที่ฟิล์มมาไลฟ์กับน้องมุกมิกนะคะ ก็เฉลยไปแล้วว่าทำไมเราถึง buy ตรงนี้ได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ใน time frame 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ยกลับเป็นขาลง และมีพฤติกรรมของการเด้งน้อยให้เราเห็น เพราะฉะนั้นนะคะ ที่ฟิล์มบอกทุกคนว่า เฮ้ย เด้งถึงเป้า อย่าลืมเก็บกำไรนะ ทันไหมคะ เด้งถึงเป้าอย่าลืมเก็บกำไรนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะกลับลงมาที่เดิมนะคะ หรือมันอาจจะกลับลงไปต่ำกว่าเดิมก็ได้ เพราะมันยังไม่มีอะไรบ่งบอกว่ามันจะกลับเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ยังไหลลงเรื่อยๆแบบนี้ ยังทำ high low ต่ำลง high low ต่ำลงเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ยังไม่มีอะไร confirm ว่าเฮ้ยจุดนี้แหละมันจะกลับตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อขึ้นมามาหาที่ต้านแรก อ่ะนี่นะ ซื้อที่ 1960 ค่ะ มาถึงแนวต้าน ใครเห็นแนวต้านตรงไหนบ้าง นี่ เห็นแนวต้านไหมคะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวชี้ให้ดู แนวต้านเห็นไหมคะ จากที่เคยเป็นแนวรับเห็นไหม ราคาทะลุลงมาได้ ราคาเด้งกลับขึ้นมา เราซื้อมานะ เราซื้อขึ้นมานะคะ เด้งกลับขึ้นมา โอ้ ยังไม่ทันถึงแนวต้านเลย เป็นไง ม้วนตัวลงอีกแล้ว ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อไหร่นะคะ ราคาไม่ชนะแนวต้าน หรือไม่ชนะ swing high ก่อนหน้า แล้วเริ่มม้วนตัวลง เก็บค่ะ โอเคไหม ไม้ที่เรา buy มาเก็บ เพราะมีโอกาสที่ราคาจะลงไปอีกนะคะ เออ นั่นเองนะคะ ซึ่งจุดเนี้ยจากจุด 1960 เนี่ยนะคะ นักเรียนของเราก็เก็บกำไรกันไปรอบแรกที่ 800 จุดนะคะ โอเคไหม 800 จุดก็ไม่น้อยนะทุกคน 800 จุดเยอะมากนะ โอเคนะ ทีนี้ยังไงต่อ ทีนี้ยังไงต่อ อ่ะ ทีนี้ค่ะ จุดถัดไปที่เรารอช้อนซื้อ buy กันอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นจุดที่ฟิล์มบอกทุกคนนั่นแหละว่าเป็นจุดที่สวยที่สุดของเมื่อวานนะคะ ก็คือ 1950 จากเหตุผลที่ฟิล์มให้ไปแล้วว่าเฮ้ยตรงนี้มันมี demand แล้วก็ 1950 เนี่ยมันเป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรง มีการที่มา test หลายรอบนะคะ ลงมาถึง 1950 จุดนี้ค่ะ นี่เป็นไง เด้งทันที ปลายไส้ เด้งแบบเกี่ยวออเดอร์ขึ้นเลยนะคะ แล้ว TP ภายในไม่ถึง 5 นาทีนะคะ อย่างที่ฟิล์มบอกค่ะว่าจุดเนี้ยเราจะไม่ได้มองว่า เฮ้ยซื้อแล้วฉันจะไปปล่อยที่ new high หรือซื้อแล้วฉันจะถือไป 3,000 4,000 จุด ไม่ ถึง TP แรกเก็บก่อน เพราะถ้ามันไม่ชนะ swing high ก่อนหน้า เป็นไงคะ มันจะลงมาอีก หลายๆคนน่าจะได้เรียนรู้กับเหตุการณ์เมื่อวานนะคะ หลายๆ ครั้งเห็นไหมคะ ถ้ามันไปถึงเป้าแล้วเราไม่เก็บกำไร กลับลงมาที่เดิมค่ะ ทองคำเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอากำไรทิปค่ะ เราจะเอากำไรจริงๆ ทุกคน กำไรแล้วเก็บเข้ากระเป๋า กำไรแล้วเก็บเข้ากระเป๋า ถ้าเราไม่ปิดไม้ ถ้าเราไม่เก็บกำไร อันนั้นยังไม่ใช่กำไรที่แท้จริงของเรานะคะ mindset นี้พิมอยากที่จะแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ เราเป็นนักเก็งกำไรค่ะ เราเป็นนักเก็งกำไร พอกำไรก็เก็บ เราไม่ได้เป็นนักถือ โอเคไหม เราไม่ใช่ VI ในตลาดนี้ไม่มีการเทรด VI นะคะ คือไม่ใช่ value investor มันคือการเก็งกำไรค่ะ กำไรก็เก็บนะคะ เราทำกำไรได้ตลอดอยู่แล้วทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นถึงเป้าเก็บก่อนนะคะ อันนี้เป็น mindset ที่อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ เพราะหลายๆคนแบบโหยอยากที่จะถือยาวบ้าง อยากจะถือยาว 5,000 จุด 10,000 จุด จะบอกเลยว่ามันจริงๆมันไม่จำเป็น โอเคไหม แล้วไอ้ไม้ ถ้าถามว่าฟิล์มมีถือไหม ถือยาว ถือถึงหมื่นจุดมีไหม มีนะคะ แต่ฟิล์มไม่ได้ถือทั้งหมดที่ฟิล์มเข้าเทรดมา สมมุติเข้าเทรดมา1หลอต ไอ้ไม้ที่ถือยาวน่ะ อาจจะเหลือแค่ไม่ถึง 0.05 ก็ได้ ทันไหมคะ เพราะฉะนั้นถึงเป้าอย่าลืมเก็บกำไรก่อน หรือถ้าจะอยากจะ run ต่อยังไงก็ตาม เก็บเป้าแรก เก็บส่วนใหญ่ออกไปแล้วกันทุนด้วย โอเคไหมคะ ปกป้องทุนเอาไว้ ดีกว่าไหมอะทุกคนนะคะอ่ะทีนี้มาต่อโอ้โหวันนี้แบบว่าจัด mindset ให้ทุกคนแบบหนักๆนะคะ หนักๆเลย ทีนี้ลองมาดูเห็นไหมว่าราคาเนี่ยลงมาที่แนวรับที่เรารอเลย 1950 แล้วเราก็เก็บกำไรไปแล้ว เห็นป้าว่าจากตรงนี้ค่ะ เส้น 1960 หรือแถวๆ 1959 เนี่ย จากที่มันเคยเป็นแนวรับ เห็นไหม ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวชี้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ เวลาที่ราคามันไหลลงมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ มันจะทำแนวต้านใหม่เสมอ มันจะทำแนวต้านใหม่เสมอ ซึ่งตรงเนี้ย เห็นไหมจากที่มันเคยเด้ง จากที่มันเคยเป็นแนวรับ พอมันทะลุลงมาได้มันกลายเป็นแนวต้าน แล้วเห็นไหมว่าราคาขึ้นมา test แล้วไม่ผ่าน ขึ้นมา test แล้วไม่ผ่าน เพราะฉะนั้น1,000จุด1,200จุด เก็บกำไรค่ะนะคะ เมื่อวานอะ buy มาจาก 1950 เนี่ย ขึ้นมาถึง 1960 1962 เก็บสิคะรออะไรนะคะ มันเริ่มม้วนตัวลงมาแล้วนะคะ ยิ่งต้องหนีเลยนะคะ หรือถ้าใครกันทุนไว้ก็ชนกันทุนแน่นอนนะคะ ราคาเนี่ยลงมาต่ำกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เห็นไหมนะคะ แล้วทีนี้ค่ะทุกคน พอเรา TP กันไปแล้วก็เข้านอนสบายใจนอนกอดกำไรใช่ไหมคะ ราคาลงมาต่อถึงแนวรับถัดไปเลยที่ 1940 แต่ทำไมจุดนี้พิมถึงไม่ confirm ให้ทุกคน buy นะคะ เพราะมันมีบางอย่างที่บอกว่า เฮ้ย ราคามีโอกาสที่จะเด้งน้อยแล้วลงต่อ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ถามว่า <coughs> ถ้าเกิดว่าใคร buy 1940 บวกไหม บวกนะ บวกประมาณกี่จุดนะคะ อ่ะ เนี่ย ขึ้นมาถึงเนี่ย บวกประมาณ 500 จุด เห็นไหมคะ บวกประมาณ 500 จุด ก็เก็บกำไรหรือไม่ก็ต้องกันทุน ถ้าไม่เก็บราคาลงต่อนะคะ ตรงนี้มันมีเรื่องของโมเมนตัมนะคะ มันมีเรื่องของการดู classic divergence เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ฟิล์มก็เลยไม่ confirm ให้ทุกคน buy จุดนี้ เพราะว่าโมเมนตัมมันไม่ได้ โอเคไหมมันมีโอกาสที่จะลงต่อ แล้วก็มีโอกาสที่จะทะลุโซน demand เนี้ยสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ confirm ให้ทุกคน buy แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ระยะเก็บกำไรเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มนั่นเองนะคะ แล้วเห็นไหมว่าราคาเนี่ยก็ลงมาจริงๆ ก็คือทะลุเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ทะลุโซนนี้เรียบร้อย ทีนี้เราจะไปรอเทรดตรงไหนต่อ ทุกคน เราจะเปลี่ยนไปหน้า sell เลยไหม หรือว่าเรายังคง buy ต่อ แล้วถ้าจะ buy เนี่ยต้อง buy ตรงไหนนะคะ อ่ะ มาลองดูกันว่าวันนี้จะเทรดยังไง มาเริ่มจาก time frame day กันก่อน โอ้ time frame day เห็นชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นยังไงคะ แท่งสีแดงใหญ่ยาวเนื้อแน่นเลยเมื่อวานเห็นไหมเป็นราคาที่แบบไหลไหลไหลลงมาเรื่อยๆแทบจะไม่มีไส้เทียนเลย คือเปิดปุ๊บย่อเลย ย่อแล้วก็ปิดตรงนั้นเลย เห็นไหมคะ เออ การอ่านแท่งเทียนนี่ก็มีประโยชน์นะทุกคน ทีนี้นะคะเราจะเห็นว่าเฮ้ย เอราคาปัจจุบันเนี่ยแท่งเทียนปัจจุบันแท่ง day แท่งนี้นะคะ อยู่ใต้ 1950 และที่เราเคยบอกว่ามันเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญ แท่งเนี้ยอยู่ใต้ 1950 แล้ว หมายความว่าอะไร หมายความว่าโอเค มีโอกาสที่ราคาจะย่อต่อนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอปิดแท่งเทียนของวันนี้ด้วยนะคะ ว่าแท่งเทียนวันนี้ปิดลักษณะยังไง ถ้าปิดแบบนี้เลยคือปิดใต้ 1950 โอเคค่ะ มีโอกาสที่จะย่อต่อ ไปหาแนวรับถัดๆไปใน time frame day แต่ถ้าวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาไม่รู้นะคะ อาจจะมีข่าวหรืออะไรที่มากระทบตลาดนะคะทำให้หูมีแรงซื้อดันขึ้นมารูดไส้แล้วปิดขึ้นไปยืนเหนือ 1950 นะคะ เราจะต้องพักหน้าเทรด sell ก่อน ทันไหม เพราะอะไร เพราะราคาสามารถปิดขึ้นมายืนเหนือแนวรับสำคัญได้ แต่ถ้าปิดแดงอยู่ใต้ราคานัยสำคัญแบบนี้ โอเค มีโอกาสที่จะย่อต่อนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้แล้วถ้าราคามันหลุด 1950 จริงๆ มีแนวรับไหนอีกบ้างนะคะอ่ะทุกคนลองดูช่วยกันนะคะ ใน time frame day นะคะ ลองดูซิมีแนวรับตรงไหนอีกบ้างนะคะ ฟิล์มก็จะเห็นตรงนี้ค่ะ เป็นแนวรับแรกเลยนะที่ราคามีโอกาสจะลงมาถึง 1910 แล้วกัน ให้ไว้ที่ 1910 นะคะ เป็นแนวรับใน time frame day ที่ราคามีโอกาสจะลงมาถึงนะคะ แนวรับถัดไปอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ ที่ 1870 โอเคไหม1870 นะคะสองแนวเนี้ยค่ะ มีโอกาสที่ราคาจะลงมาถึง แต่อย่างไรก็ตามทุกคนอย่าลืมนะว่า time frame day เนี่ย มันแค่ย่อลงมาเฉยๆ ยังไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่าจะเป็นขาลง มันอาจจะย่อมาถึงตรงนี้ แล้วเด้งขึ้นต่อก็ได้ หรืออาจจะย่อมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วเด้งขึ้นต่อก็ได้เหมือนกัน ทันไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาลงมาใกล้กับแนวรับสำคัญใน time frame day เราก็จะยังคง buy อยู่ แต่ระหว่างทางเนี้ย ระหว่างที่มันเดินทางลงมาเนี่ยค่ะ เราอาจจะหาจังหวะในการเทรด sell สั้นๆได้ ทันไหม เทรดได้ทั้ง buy ทั้ง sell นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มหลุดแนวรับสำคัญแหละที่เราคิดว่ามันน่าจะเด้ง แต่มันไม่เด้ง โอเคไหม มันเด้งน้อยมากนะคะ ทีนี้อ่ะมาดูต่อ time frame 4 ชั่วโมงชัดเจนเลยค่ะว่าตอนนี้เป็นเทรนขาลง โอเคไหม time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ชัดเจนมากนะคะว่าเป็นเทรนขาลง แล้วเมื่อวานเนี่ยราคาเขาได้สร้าง supply ไว้ให้เราด้วย ตอนที่เราวิเคราะห์กันเมื่อวานตอนเช้าราคายังไม่ได้สร้าง supply นะคะ แต่เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยตลาดค่ำเนี่ยราคานะคะได้สร้าง supply เอาไว้ให้เราแล้วที่ตรงนี้ ราคาได้สร้าง supply เอาไว้ให้เราแล้วค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้มีราคานัยยะอยู่ด้วยที่ 1970 นะคะ เดี๋ยวขอวางขอบโซน ขอบโซนล่างอยู่ที่ 1960 ขอบโซนบนนะคะอยู่ที่ 1970 จุดนี้แหละค่ะ เป็นจุดที่เราสามารถที่จะเทรด sell ได้ มุมมองเป็นแบบนี้ มุมมองนะคะ ราคาเนี่ย ตอนนี้มันย่ออยู่ใช่ไหม อาจจะย่อมาถึงสัก 1920 นะคะ อาจจะย่อมาถึง 1920 นะ แล้วเด้งขึ้นมา ถ้าเด้งมาถึงตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะเทรด sell ได้ เพื่อลงต่อ ลงต่อไปไหนก็ลงต่อไปหาแนวรับสำคัญใน time frame day ที่เราจะรอ buy ต่อไป โอ้ วันนี้วิเคราะห์ให้ละเอียดมาก โอเคไหมคะ ประมาณนี้นะคะที่ฟิล์มมองไว้ โอเค จุด sell จุดแรกนะคะ 1960 ถึง 1970 ทีนี้แล้วแผน buy ล่ะโค้ชฟิล์ม แผน buy แนวรับถัดไปเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ จุดนี้เป็นจุดแรกที่ฟิล์มจะมอง buy เห็น demand ไหมคะ แต่ให้เราทดไว้ในใจนะว่า demand เนี้ยเคยถูกทดสอบมาแล้วรอบหนึ่ง เห็นไหม Demand นี้เคยถูกทดสอบมาแล้วรอบหนึ่ง buy ได้แต่ให้ทดไว้ในใจเฉยๆว่าdemand นี้มันเคยทดสอบไปแล้วนะคะ เมื่อราคามาถึงเราก็ต้องเช็คสัญญาณการกลับตัวด้วย ถ้าไม่มีสัญญาณการกลับตัวเราจะไม่เทรด โอเคไหม เพราะโซนเนี้ยถือว่าความแข็งแรงมันลดน้อยลงไปแล้วนะคะ แล้วถ้าหลุดโซนนี้ล่ะ มีโซนไหนอีก โอ้ ถ้าหลุดโซนนี้นะคะ นี่เลยจ้ะ เห็น demand นี้ไหมคะ demand นี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ เพราะยังไม่เคยถูก test มาก่อนด้วย แล้วเป็นแนวรับสำคัญใน time frame day ด้วย แถวแถว1870 1880 นะคะ น่าสนใจมากๆ ทันไหมนะคะ แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะทุกคน เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ นอกจากนั้นเดี๋ยวขอย่อยไปใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็น supply เพิ่มเติมนะคะ ฟิล์มเห็นจุดนี้เป็น supply เช่นเดียวกันใครยังมอง demand supply ไม่ออกนะคะ 18 มีนาวันศุกร์นี้นะคะ มาเจอกันนะคะ ขยี้ให้ละเอียดแน่นอนทุกคนจะสามารถที่จะตี demand supply ได้แน่นอนนะคะ แค่รู้ demand supply ก็หาจุดเข้าจุดออกได้ง่าย ๆแล้วนะคะ พอย่อยมาใน 1 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย จุดเนี้ยก็เป็น supply เหมือนกันนะ แล้วทุกคนเห็นไหมว่าราคาเนี่ย มันทำไงคะ มันทำ high low ต่ำลงมาเรื่อยๆอยู่นะคะ ยังไม่ยก high ยก low เลยสักเล็กน้อยนะคะ เนี่ยตรงนี้เป็นการ base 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 แล้วก็ drop นะคะ ถ้าราคาขึ้นมาตรงนี้ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะเทรด sell ได้ เทรด sell ไปไหน เทรด sell สั้นๆไปหาแนวรับถัดไปทันไหม ซึ่งแผน sell แผนนี้ค่ะ จะอยู่ตั้งแต่ราคา 1950 นะคะ จนถึง 1955 ถ้าแพ้โซนแรกเราจะไปรอโซน 4 ชั่วโมงข้างบน 1960 ถึง 1970 ทันไหม ส่วนแผน buy นะคะ จะอยู่ที่ 1920 ถึง 1910 อ่ะ วันนี้เนี่ยราคาน่าจะวิ่งอยู่แค่โซนแถวนี้แหละนะคะ มี demand นะคะที่รออยู่ สรุปนะ สรุปแล้วนะ demand ที่เรารอ buy อยู่นะคะ 1920 ถึง 1910 ส่วน supply ที่เรารอ sell มี 2 โซน 1950 ถึง 1955 และ 1960 ถึง 1970 ค่ะ ง่ายไหม พอฟิล์มมาตีกรอบโซนให้ดูทุกคนแบบ น่าจะแบบ โอ้ ชัดเจนนะคะ ง่ายเลย เนี่ยนะคะ มันคือการฝึกนะคะ ที่เราตี demand supply บ่อยๆนะคะ แล้วบวกด้วยประสบการณ์ที่เราเคยเห็นว่าราคาเนี่ยมันชอบมา test ตรงนี้ โซนนี้ไม่เอา โซนนี้ไม่แข็งแรง โซนนี้ดูแล้วเฮ้ยไม่น่าใช้ โซนนี้ถูกใช้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องพวกนี้นะคะ อยากที่จะเกรี้ยวกราดนะคะ ในเรื่องของเทคนิค demand supply นะคะ อย่าลืมมาเจอกันนะคะ วันที่ 18 มีนาคมวันศุกร์นี้แล้วนะทุกคน6โมงครึ่งนะคะ จะสอนเรื่อง demand supply อย่างละเอียดนะคะโห demand supply เนี่ยบอกเลยว่ามีหลายเรื่องมาก ๆ ที่เราจะต้องมาคุยกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ รีบทักแอดมินด่วนเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำคุณสมบัติเปิดบัญชีอะไรอีกนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะมาอยู่ในห้องเรียนพร้อมเรียนก่อนที่เราจะไลฟ์สดนะคะ อยากให้ทุกคนได้เรียนสดจริงๆนะคะ เพราะว่ามีคำถามมีข้อสงสัยอะไรจะได้ถามทันที เข้าใจทันที แล้วก็จำนำไปใช้ทันทีนะคะ ใครอยู่ในห้องเรียนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ วันที่ 18 มีนาคมนี้ เทคนิคเทรด demand supply ท่าไม้ตายพันล้านนะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบแผนเทรดวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันแผนเทรดให้เพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ฟิล์มไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย